เวลานี้ ก็จะเป็นเวลาที่อาจารย์จะนำทุกคนทุกท่านเจริญอานาปานสติ เมื่อวาน ก็ได้เป็นวันแรกในการ สอนวิธีการ เจริญกุศล เจริญกุศลที่เรียกว่าสติ สติเป็นธรรมชาติที่ทำหน้าที่ในการนึก ถ้านึกมาที่กายคือรูปขันธ์ สตินั้นจะเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้านึกไปที่ส่วนอื่น ที่ไม่ใช่รูปขันธ์ สติตรงนี้จะไม่เป็นสัมมาสติและจะไม่เป็น เหตุให้เกิดสัมมาทิฏฐิ มรรควิธีที่พระศาสดาทรงตรัสว่าภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอมีสติหายใจเข้าเธอมีสติหายใจออก ฉะนั้นเวลาที่มีสติหายใจเข้าเนี่ยค่ะ จะต้องนึกมาที่ปลายจมูก เมื่อนึกมาที่ปลายจมูกแล้ว ก็จะเกิดภาวะของการรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นเวลาที่ อาจารย์ พูดว่า มีสติเฉพาะหน้าก็ให้ผู้ปฏิบัตินั้นนึกถึงตรงกลางระหว่างคิ้วตรงหน้าผากระหว่างคิ้วทั้งสอง เมื่อนึกตรงนั้นแล้วจะเกิดความรู้สึก ถ้าอาจารย์บอกว่ามีสตินึกที่ปลายจมูกรู้ชัดที่ลมหายใจเข้ารู้ชัดที่ลมหายใจออก ก็ให้ผู้ปฏิบัตินั้นนึกมาที่ปลายจมูก และรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะรู้ได้เป็นจังหวะตามที่อาจารย์บอกก็ไม่เป็นไร ในขั้นเตรียมอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์ซ้ำวิธีการ ในขั้นเตรียมก่อน เริ่มเลยค่ะ5 นาที มีสติเฉพาะหน้า มีสติระลึกได้ที่ปลายจมูก หายใจเข้า รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ารู้ชัดที่ลมหายใจออก มีสติเฉพาะหน้า มีสตินึกถึงปลายจมูกรู้ชัดลมหายใจเข้ารู้ชัดลมหายใจออก มีสติเฉพาะหน้า มีสตินึกถึงปลายจมูกรู้ชัดลมหายใจเข้า รู้ชัดลมหายใจออก มีสติเฉพาะหน้า นึกถึงปลายจมูก รู้ชัดลมหายใจเข้า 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 รู้ชัดลมหายใจออก ขณะที่เรา นึก อยู่ที่กายวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนี้ เรียกว่ากำลังรักษาจิต กำลังอบรมจิต เราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า น้อมนำพระธรรมคือสติ ที่เป็นธรรมชาติที่พระองค์ตรัสว่าความไม่ประมาท มา ระลึกได้มาปฏิบัติ ระลึกไปที่กาย กลับไปกลับมากุศล คือความสงบก็จะเกิดขึ้นในจิต เมื่อจิตไม่มีบาป มีกุศลมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่า สติเป็นใหญ่ สติ เป็นผู้คุ้มครองรักษา ทำให้สติเกิดขึ้นเนืองๆอยู่ไม่ขาด ก็จะทำให้ จิตนั้นหลุดพ้นจากกิเลส ฉะนั้นตอนที่อาจารย์ นำพาว่ามีสติเฉพาะหน้านึกถึงไปที่ระหว่างหน้าผาก ก็จะเกิดความรู้สึกหรือเห็นหรือรู้ที่หน้าผาก เมื่ออาจารย์บอกว่า มีสตินึกที่ปลายจมูกมันก็จะรู้ที่ปลายจมูก จากนั้นเวลารู้แล้วเนี่ยลมหายใจเข้าก็จะรู้ ลมหายใจออกก็จะรู้ เวลารู้ลมหายใจสังเกตว่ามันจะรู้ชัดที่ลมหายใจ ลมหายใจออกก็ชัดเจนลมหายใจเข้าก็ชัดเจน แต่นึกที่ปลายจมูกที่เดียวก็สามารถรู้ลมชัดเจนได้ ในขณะที่ลมเข้าหรือออก ถ้าผู้ปฏิบัติ มันทำซ้ำๆซ้ำๆก็จะทำให้จิตนั้นได้วิเวกสงบ ไม่มีตัณหามานะทิฏฐิเข้าไป แม้ว่าในเวลานั้นเนี่ย จะมีการได้ยิน ได้สัมผัสอะไรต่างๆด้วยอำนาจของวิญญาณ ที่เกิดขึ้นทำหน้าที่ของเขา แต่ว่าอำนาจของสติ ก็จะคุ้มครองรักษาจิต ทำให้ ไม่เข้าถึง คือไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในเวลาที่วิญญาณทำหน้าที่ของเขาเกิดดับเกิดดับ แต่ผู้ปฏิบัติจะมีปัจจุบันอารมณ์คือสติระลึกได้ที่กายอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้น ในเวลานั้นก็จะสักว่าเห็นสักว่าได้ยิน สักว่าได้กลิ่นสักว่ารู้รสสักว่าสัมผัส เพราะว่า ไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจในธรรมชาติของวิญญาณที่มันเกิดดับ แต่ใส่ใจที่จะเป็นผู้มีสติไม่ประมาท นี่คือขั้นพื้นฐานของอานาปานสติ นะคะคือขั้นเตรียมตัว ทีนี้ ในขั้นที่หนึ่งของอานาปานสติพระศาสดาทรงตรัสว่า ย่อมสำเนียกว่าเมื่อหายใจเข้ายาวย่อมรู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว ย่อมสำเนียกว่าเมื่อหายใจออกยาวย่อมรู้ชัดว่าหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้าค่ะ นึกถึงปลายจมูกหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้า นึกถึงปลายจมูกรู้ชัดลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดลมหายใจออกยาว จดจ่ออยู่ที่ปลายจมูกที่เดียวลมยาว ก็จะรู้ว่าลมยาวลมสั้น ก็จะรู้ว่าลมสั้นแต่ว่าในขั้นนี้เรารู้ชัดที่ลมเข้ายาวออกยาว มีสติเฉพาะหน้า รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้า รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้ารู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้า รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูกรู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูกรู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาวรู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูกรู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้า นึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาวรู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาวรู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาวรู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาวรู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว มีสติเฉพาะหน้านึกถึงปลายจมูก รู้ชัดที่ลมหายใจเข้ายาว รู้ชัดที่ลมหายใจออกยาว แผ่เมตตา อุทิศบุญ ด้วยอำนาจแห่งกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำแล้วในวันนี้ จงสำเร็จแก่เปตชนทั้งหลายมีท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พญานาคราชกุคนทัน บิดามารดาปู่ย่าตายาย ญาติมิตรสหายบริวาร เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยผูกจิตกันไว้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีความยึดมั่นถือมั่น เทวทูตหมู่ทูตเทพบุตรเทพธิดาทุกตัวตน จงมีส่วนแห่งกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำแล้วในวันนี้ ถ้าท่านเหล่าใดถึงทุกข์จงพ้นจากทุกข์ด้วยการอนุโมทนากุศลนี้ ถ้าท่านเหล่าใดถึงสุขขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป ด้วยการอนุโมทนากุศลนี้ และด้วยอำนาจแห่งกุศล ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งให้ข้าพเจ้า ได้ถึงศีลสมาธิปัญญาคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้เถิด สาธุค่ะวันนี้ก็หมดเวลานะคะทุกคนทุกท่านสามารถติดตามรายการได้ในทุกๆวัน ช่วงเวลาที่สะดวกนะคะอาจารย์ก็จะออกอากาศในการนำพาเจริญอานาปานสติทุกๆวันนะคะแล้วก็มีเรียนปี2ด้วยทุกวันค่ะ วันนี้เรากราบพระแล้วก็ ทีมครูรัตนห้าก็จะได้ไปทำการก่อสร้าง สถานที่ให้พุทธบริษัททั้งหลายได้มาศึกษารักษาพระศาสนาร่วมกันกับพวกเรานะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เรียนขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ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 อนุโมทนากุศลกันและกันนะคะก็ปิดรายการยังคุณช่อ
ยังค่ะยังค่ะ
อันอาจารย์ก็ลาทุกคนทุกท่านนะคะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ